วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายองอาจ ประเสริฐจิต นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี นายสุพนัส สุขสวัสดิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการชุมชนทั้ง ยี่สิบห้า ชุมชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี เข้าร่วมโครงการหน้าบ้านน่ามอง แผนชุมชน สุขหรรษาพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่บริเวณที่ทำการชุมชนไทยบ้านหนึ่ง โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองชลบุรี ได้จัดทำโครงการหน้าบ้านน่ามอง สุขหรรษาพัฒนาชุมชนขึ้น เพื่อสนับสนุนการให้บริการตามหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆ การปรับปรุง แก้ไขระบบสาธารณูปโภค และปัญหาของชุมชน สร้างจิตสำนึกของประชาชนในการรักษาความสะอาด โดยการกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการชุมชนของตนเอง รวมทั้งพัฒนาเทศบาลเมืองชลบุรีให้เป็นชุมชนน่าอยู่ ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และผู้ด้อยโอกาสกลุ่มต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการคือ หนึ่ง จัดกิจกรรมรณรงค์การรักษาความสะอาดชุมชน บ้านพักอาศัยและที่สาธารณะซอยต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอง การบูรณาการดำเนินกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆ ภายในเทศบาล เช่น ออกหน่วยเคลื่อนที่ แจกน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ ทรายอะเบต ยาเบื่อหนู กิจกรรมขยะรีไซเคิลแลกไข่ การทาสีจราจร ติดป้ายสะท้อนแสง ดำเนินการสำรวจแผนที่ภาษี จัดเก็บค่าธรรมเนียมภาษีต่างๆ และให้คำปรึกษาในการชำระภาษีท้องถิ่น สำรวจพื้นที่ปัญหาถนน ปรับปรุงแก้ไขพื้นผิวจราจร ระบบไฟฟ้า การมัดรวมสายไฟและดูแลฝาท่อ ท่อระบายน้ำ ตัดต้นไม้ที่ลุกล้ำต่างๆ สำรวจ ค้นหา ดูแลและติดตามผู้สูงอายุ ผู้พิการ รวมถึงกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ให้คำปรึกษาประชาสัมพันธ์หลักเกณฑ์ ข้อกำหนดในการจ่ายเงินสวัสดิการให้แก่กลุ่มผู้ด้อยโอกาสประเภทต่างๆ และตรวจเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง แม่และเด็ก และให้คำปรึกษาแนะนำด้านสุขภาพ